บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอสเช่นเคย ก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่ ซึ่งบอกได้ว่าต้องบอกเป็นกระบะพันแกร่งที่ราคาถูกเนาะเปิดตัวมาเนี่ยโหราคาสูง แต่รุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่ เขาบอกว่าราคาลดลงแต่ได้คุณภาพแล้วก็ได้ในส่วนของปีที่ยังใหม่อยู่กับเจ้าคันนี้เลย NISSAN NAVARA เครื่องยนต์ 2.5e Black Edition นี่ซึ่งพูดว่า Black Edition แปลว่าต้องเป็นรุ่นพิเศษของแบรนด์นิสสันอย่างแน่นอนอ่ะเขาบอกว่ามีความพิเศษตรงไหนในส่วนของเจ้า Navara Black Edition คันนี้นะครับก็มี LED นะเขาบอกว่าไฟ LED Daytime LED Daytime ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้านี่แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของคำว่า Black Edition เนี่ยก็คือจะมีในส่วนของอุปกรณ์แต่งที่เป็นสติกเกอร์สีดำแบบนี้ที่ฝากระโปรง ตัวแก้มรถ เขาจะติดกุแก้มตัวนี้มา สีดำแบบนี้รอบคัน ติดสติกเกอร์ นี่ลายแบบนี้แล้วก็ มีในส่วนของ ตัวบาร์นะนี่ที่เขาบอกบันไดให้นะครับ ในส่วนของรอบคัน ซึ่งเจ้าคันนี้ต้องบอกก่อนว่า สีแบบนี้นานๆทีจะเข้ามารอบก่อนเรามีสีแดงเข้ามาโอ้โหขายดีมากขายไวนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดดูอ่ะนะครับอย่างเจ้าคันนี้นี่ก็เริ่มมาพร้อมกับโลโก้คำว่า Black Edition ซึ่งของแบรนด์นิสสันเขาเนี่ยนะเขาก็จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ตัวท้ายกระบะที่สังเกตจะไม่เหมือนใครเขาบอกว่าเอาไว้สำหรับโดยสารก็ได้เวลาคนนั่งเนี่ยหรือวางของก็มีขนาด ท้ายกระบะที่ขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีกล้องมองหลังเวลาถอยรถให้แบบนี้เลยนะอ่ะซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ตัว E นะ King Cab คำว่า King Cab ก็คือตัว Smart Cab นั่นแหละ Cab เปิดได้ มาดูในส่วนของภายในกันนี่เปิดมาเลยนะคำว่า cab เปิดได้ ซึ่งเจ้านิสสันคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าการเปิดประตูด้านหลัง cab เขาเนี่ยได้ใหญ่กว่ารถทั่วไปสักเล็กน้อย แล้วก็เขาจะมีในส่วนของเวลาผู้โดยสารนั่งด้านหลังเนี่ยตัวของนิสสันเขาจะมีในส่วนของลมแอร์แยกให้ ถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาต้องรอลมมาจากด้านหน้า แต่เจ้าคันนี้เนี่ยเปิดมาแยกของฉันเองไม่ต้องรอใคร ในส่วนของตัวรถนะครับมา ด้านหน้านี้ ตัวเบาะเขาเป็นเบาะหนังตัดด้วยดิ้นด้ายสีส้มแบบนี้ลายแบบนี้เลย ลายสีส้ม ตัวสีส้มเนี่ยเป็นกำมะหยี่นะครับกำมะหยี่แบบนี้ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดทั้งของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร นี่ของเขานี่เหมือนจะต้องรีเลย์นะ นิสสันเขาจะเป็นสไตล์นี้นี่มีโลโก้ สวยๆแบบนี้เลย มีไฟแจ้งเตือนครบว่ารถมีการเปิดประตูทิ้งไว้นะโอเคไมล์ 62,835 กิโลแล้วก็คันนี้อย่างที่แจ้งนะมีกล้องมองหลังเอ๊ะกล้องอยู่ตรงไหนนี่เขามีจอ ขนาดเล็กเข้ามานะไม่ใหญ่มากไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะครับ ต้องเข้าเกียร์กดเกียร์ลงไปนี่รุ่นนี้เป็นเกียร์ เขาเรียกเกียร์ manual 6 speed ไม่รวมเกียร์ถอยหลังแบบนี้เลย ตัวภายในสวยนะครับตัวรถก็เป็นแอร์แบบ manual อยู่เครื่องเสียงรองรับ CD MP3 มีช่อง USB ช่อง AUX ให้ครบคันช่องนี้มีไว้ทำอะไรวางของวางโทรศัพท์ได้บางคนแบบพกโทรศัพท์ ง่ายเสียบเข้าไปนะ ในส่วนของตัวรถปี 19 โครงสร้างหลายคนกังวลว่าเอ๊ะ นาวาร่าเข้ามาแล้วเนี่ยราคาต้องถูกแล้วรถมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวไปเปิดในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนี่พลิกโฉมเลยปกติเปิดก่อนวันนี้เปิดทีหลัง
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure
นี่มาเปิดดูกัน นี่เลยโครงสร้างของเจ้านิสสันคันนี้บอกได้เลยว่าโครงสร้างเดิม 100% เปิดตัวค้ำกันสักนิดนึงนี่นะอันดับแรกหัวน็อตเหมือนเดิมนะครับดูหัวน็อตหัวน็อตไม่มีการไขเลยแบบนี้เลยนะตัวแก้มนี่นะ หัวน็อตไม่ไข รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานไปดูฝั่งโน้นเลยนะครับ เหมือนกันนะครับรอยน็อตไม่ไข ทั้งด้านบน ด้านล่างนะครับรอยอาร์คเดิมๆตัวเครื่องไม่เยิ้มนะเพราะว่ารถใช้งานน้อย 62,000 กิโลเท่านั้นเองอ้าว ใครอยากได้แบรนด์ตัวใหญ่ๆเนาะราคา soft ๆกับเจ้าคันนี้เลย NISSAN NAVARA เครื่องยนต์ 2.5e ตัว King Cab Black Edition นะเปิดกระโปรงจริงๆปิดกระโปรงอันนี้ถูกนะต้องปล่อยบางคนปิดเอามือกดนี่กระโปรงอาจจะยุบได้ในส่วนของราคาขายคันนี้บอยรถบ้านขายอยู่เพียง 59,000 บาทเท่านั้นใครอยากได้คันนี้ไปมาเลย 59,000 บาทหรือคุณเลือกผ่อนแบบฟรีดาวน์เครดิตดีออกรถแบบฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้น สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่เบอร์พี่มอดก็ได้ 0982496545 หรือทักมาในช่องทางเพจก็ได้ว่าสนใจอยากจะได้เจ้านิสสันคันนี้ไปครอบครองต้องทำยังไงอ่ะโอเควันนี้ฝากรถสวยๆกับโปรโมชั่นดีๆอ๋อต้องบอกก่อนโปรโมชั่นของเราก็คือมีบริการนะเซ็นสัญญาให้ทั่วประเทศแล้วก็ ดูรถแบบออนไลน์ก็ได้โทรเข้ามาเดี๋ยวเราพาชมรถอยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนไปชมรถได้ที่นั่นด้วยเหมือนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวฝากรถสวยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ